จัดซุ้มนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้เดินไปค่ะ ก็พามาเดินดู เอ่อ เครื่องเล่นก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินย้อนกลับเป็นแบบโซน แบบงานวัดนะคะ จริงๆเขาก็มีหลายแบบนะคะ หลายโซน ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะไปเดินตรงไหนเนาะ ก็เป็นงานประจำปีนะคะ ก็จะมีทุกปีค่ะ ประมาณเดือนมกราค่ะ ก็จะจัดกัน ที่สนามบินกับ อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี เอ่อ ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาเต่านะคะ มาดูกันค่ะ ความสวยงาม อันนี้อุโมงค์ไฟค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุโมงค์ไฟ เดี๋ยวจะพาเดินไปโซนของเล่นค่ะ แล้วก็ไปดู เอ่อ เครื่องเล่น แล้วก็ไปดูชิงช้านะคะ จะมีชิงช้าสวรรค์ อันนี้ก็เป็น นี่ค่ะ มาค่ะ เข้าไปในซุ้มของกินนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ ก็ นี่ค่ะ เดินคนเยอะมากไปดูของกินนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าซุ้มค่ะ แล้วก็ไปดู เอ่อ เครื่องเล่น แล้วก็ไปดูชิงช้านะคะ จะมีชิงช้าสวรรค์ อันนี้ก็ค่ะ แล้วก็ไปดู เอ่อ เครื่องเล่น แล้วก็ไปดูชิงช้านะคะ จะมีชิงช้าสวรรค์ อันนี้ก็จัดซุ้มนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้เดินไปค่ะ ก็พามาเดินดู เอ่อ เครื่องเล่นก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินย้อนกลับ มีทุกแบบนะคะ ขนม เอ่อ ของคาวของหวานมีหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะค่ะ อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี เอ่อ ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีแบบโซน แบบงานวัดนะคะ จริงๆเขาก็มีหลายแบบนะคะ หลายโซน ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะไปเดินตรงไหนเนาะ เยอะมากๆเลย ใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวนะคะ งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชค่ะ นี่ก็มีแมลงทอดด้วยนะคะ อร่อยค่ะ กลับไปดูของกินนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าซุ้มเขานะคะ มาดูกันค่ะ ความสวยงาม อันนี้อุโมงค์ไฟค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุโมงค์ไฟ เดี๋ยวจะพาเดินไปโซนของเล่น มีทุกแบบนะคะ ขนม เอ่อ ของคาวของหวานมีหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะค่ะ มีทุกแบบนะคะ ขนม อของคาวของหวานมีหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวงานด้วยกันค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานพ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ อยู่ที่เชียงรายค่ะ อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมีซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาเป็นการเล่นเกมนะคะ จะได้ตุ๊กตาค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาน่ารักค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี มีทุกแบบนะคะ ขนม อของคาวของหวานมีหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะค่ะ กินก็ให้เราเลือกได้เยอะเลยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ก็เป็นงานประจำปีนะคะ ก็จะมีทุกปีค่ะ ประมาณเดือนมกราค่ะ ก็จะจัดกันที่สนามบินกับค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ของกินนี่แบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เลือกซื้อได้ค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกหลายอย่างค่ะ เยอะแยะมากเลย อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมีซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาของกินนี่แบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เลือกซื้อได้ค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกหลายอย่างค่ะ เยอะแยะมากเลย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี เดี๋ยวจะพาเดินย้อนกลับไปดูซุ้มของกินนะคะ อันนี้ก็พามาดูชิงช้าก่อนค่ะ ก็มีคนขึ้นไปนั่งนะคะ ข้างบนจัดซุ้มนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้เดินไปค่ะ ก็พามาเดินดู เอ่อ เครื่องเล่นก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินย้อนกลับ ไปค่ะ ไปเที่ยวงานด้วยกันค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานพ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ อยู่ที่เชียงรายค่ะ กลับไปดูของกินนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าซุ้มมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ แล้วก็จะมีของเล่นหลายอย่างนะคะ ก็ให้เราได้เลือกเล่นกันค่ะ อันนี้ก็จะจัด ไปค่ะ ไปเที่ยวงานด้วยกันค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานพ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ อยู่ที่เชียงรายค่ะ ก็เป็นงานประจำปีนะคะ ก็จะมีทุกปีค่ะ ประมาณเดือนมกราค่ะ ก็จะจัดกันที่สนามบินจัดซุ้มนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้เดินไปค่ะ ก็พามาเดินดู เอ่อ เครื่องเล่นก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินย้อนกัน นี่ค่ะมาค่ะ เข้าไปในซุ้มของกินนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ ก็ นี่ค่ะเดินคนเยอะมากก็เป็นงานประจำปีนะคะ ก็จะมีทุกปีค่ะ ประมาณเดือนมกราค่ะ ก็จะจัดกัน ที่สนามบินกับกินก็ให้เราเลือกได้เยอะเลยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมา อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาดีค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินย้อนกลับไปดู ซุ้มของกินนะคะ อันนี้ก็พามาดูชิงช้าก่อนค่ะ ก็มีคนขึ้นไปนั่งนะคะ ข้างบน ไปค่ะ ไปเที่ยวงานด้วยกันค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานพ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ อยู่ที่เชียงรายค่ะ เป็นการเล่นเกมนะคะ จะได้ตุ๊กตาค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาน่ารักของกินนี่แบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เลือกซื้อได้ค่ะ เพราะว่า มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ เยอะแยะมากเลย เป็นการเล่นเกมนะคะ จะได้ตุ๊กตาค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาน่ารัก อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี เดี๋ยวจะพาเดินย้อนกลับไปดู ซุ้มของกินนะคะ อันนี้ก็พามาดูชิงช้าก่อนค่ะ ก็มีคนขึ้นไปนั่งนะคะ ข้างบนเป็นแบบโซน แบบงานวัดนะคะ จริงๆเขาก็มีหลายแบบนะคะ หลายโซน ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะไปเดินตรงไหนเนาะ ของกินนี่แบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เลือกซื้อได้ค่ะ เพราะว่า มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ เยอะแยะมากเลย กลับไปดูของกินนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าซุ้มค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมา อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี ซุ้มของแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการมาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีซุ้มนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้เดินไปค่ะ ก็พามาเดินดู เอ่อ เครื่องเล่นก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินย้อนกลับกินก็ให้เราเลือกได้เยอะเลยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ กลับไปดูของกินนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าซุ้มค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีเป็นการเล่นเกมนะคะ จะได้ตุ๊กตาค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาน่ารัก นี่ค่ะ มาค่ะ เข้าไปในซุ้มของกินนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ ก็นี่ค่ะ เดินคนเยอะมากเอานะคะ มาดูกันค่ะ ความสวยงาม อันนี้อุโมงค์ไฟค่ะ สวยมากเลยนะคะ อุโมงค์ไฟ เดี๋ยวจะพาเดินไปโซนของเล่น อันนี้ก็พามาเดินดูเครื่องเล่นค่ะ ก็จะมี เอ่อ ซุ้มของแต่ละอำเภอ